เออเราชอบเธอนะลิลลี่
เธอชอบเราจริงหรือเปล่าเคน ไม่ใช่ว่า เธอหลอกเรานะ
เชื่อเราเถอะเราไม่โกหกเธอหรอกไว้ใจเราได้ เธอเชื่อเรานะ ลิลลี่
โอเค เราเชื่อเธอนะเคน
งั้นลองทำบททดสอบดูไหมล่ะจ๊ะ
เฮ้ย ป้าเป็นใครอ่ะ
ปากเสีย เด็กผู้มี จะทำไหมแบบทดสอบอะ วันนี้ข้าจะทดสอบ ว่ารักจริง หรือรักโลกพอมีการบ้านให้หลอกหรือเปล่า
เชื่อได้จริงปะเนี่ย
ไม่มั่วแม่นแน่นอนการันตี
เริ่มบททดสอบที่หนึ่ง
เช้าพรุ่งนี้ไปเดทกันสองจะไปเที่ยวที่ไหนกันเหรอ หนึ่ง ไปเดินห้าง สอง ไปที่สวนน้ำ
สวนน้ำ
ฮะ ทำไมนายตอบสวนน้ำล่ะ
ก็เราคิดว่าเธอชอบ
บททดสอบต่อไปคือบททดสอบแห่งความจริง